อันนี้รถใครครับ
รถผมนี่แหละ
ฮะ
รถผม
โอ้บักอันเจ้าพ่อแข้งเหลืองน้ำเงินตัวเนี่ย
แมนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แผนเราเนี่ยแผนเราเนี่ยคือจะไปไหนวะเนี่ย
ไปเขื่อนพี่
เรามาจอดอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห ตำรวจตั้งด่านวุ่นเลย
เฮ้ยอย่าเรียกว่าตำรวจพ่อ
พ่อ
เน้นๆด้วยเน้นๆด้วย
พ่อครับ
<laughs> คันเก่าแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เยดโดไปเอาสติกเกอร์มาจากไหนเนี่ย
สติ๊กเกอร์พี่บิวแจกครับ
ฮะแม่นเตี๋ย แม่นอันอันไอแจกเตี๋ย
แมน
เชดอันนี้คือตั้งใจติดแบบนี้หรือว่าติดไม่เป็นเนี่ย
มันไม่ตรงรุ่นครับ
อ๋อเหรอมันเป็นติ๊กมันเป็นติ๊กเกอร์รุ่นอะไร
เรียบร้อย
อ๋อเว็บอ๋อเว็บร้อยเราเอาเอามาโมใส่
ครับ
โอ้โหแปลงยันสติกเกอร์ฮะไม่ตรงรุ่นจับใส่ให้มันตรงรุ่นซะ เบยเอามันก็เท่ดีแล้วนะเนาะเออดูดูดูเอ่อถ้าฮักสติกเกอร์ดูอยู่นะครับสปอนเซอร์น้องได้นะครับคือตอนนี้น้องเอาสติกเกอร์เวฟร้อยมาใส่เวฟร้อยสิบนะครับโดยการเอ่อเขาเรียกว่าจินตนาการล้ำเลิศนะครับมีความ
แมนได้
genius ในสมองเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ไอ คิว ก็ประมาณ สามร้อย จี นะฮะเออนี่นะฮะโอ้โหเขาเอาเวฟร้อยมาใส่เวฟร้อยสิบนะฮะนี่นะครับนี่คือการต่อลายที่พิถีพิถันมากเลยนะครับผมโดยใช้คัสเตอร์นะครับผมนะอ่านี่นะฮะอันนี้ก็จะไม่ใช่แบบแผ่นเดียวกันนะแต่เขาเอามาต่อเนี่ยเห็นไหมเป็นลวดลายเฮ้ย genius เฮ้ยคันโค้งน้ำเงินเราเคยถ่ายไปแล้วเนี่ยตอนนั้น
ใช่ครับ
เขาไปถ่ายอยู่ไหนกับป้ามั่นบอกว่า
แมนได้
แม่นวะ
แมน
เออคือวันนี้ถ้าเออเอาเอาเอาง่ายๆคือตอนนี้คือพ่อเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราไม่ไม่น่าจะเกินห้าร้อยเมตร
ใช่พี่
คือแบบขี่ออกไปตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงมือผมเนี่ยตรงนู้นอ่ะเจอเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เอาไหมรอบตัดไหม อุ้ยมีล้อเล่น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 ใจเย็นใจเย็นเอาแนะนำตัวอีกรอบนึงหน่อยโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเรียนอรรถพลครับ
นี่พี่เลสพี่เลสนะครับนะเออไม่ได้เจอกันนานนะครับก็เอาง่ายๆนะครับที่เป็นสภาพนี้คือเออ กูไม่รู้ว่าเราทำเรามาทำไมวะเนี่ยมีทั้งแบบมีตั้งด่านนะ
ครับ
เออทำถนนอีกเออเห็นนะ
นี่ช่างฟองพาไปเก็บเห็ดด้วยพี่
เออ ฟองทองมีแรงพีชีพเนี่ยไอ้ฟองพามานะจ๊ะอีกแล้วฟองอีกแล้วฟองรับจบอืม
ขี่จน ขี่จนโชคหลุดเลย
ฮะ
ขี่จนโชคหลุด
คันในโซกหลุด โอ้โหดีนะพกกุญแจมาด้วยวันนี้เออเอ้ยอันนี้อันนี้ผมพกมาไงเออพี่ฟองพกมาไหมพี่ฟองพกมาไหม
พกมาแต่ไม่ใช่เบอร์
เอาโอ้ยบรรลุนกับประแจเลื่อนฮะ
พกมาแต่หกเหลี่ยม
เอา เตี๋ยเขาก็บ่โม่บ่ได้ไฟประแจว่าคันว่าเบอร์สิ <laughs>
โม่แบบใดเนาะใช้โม่แบบใด
เอามาดูคันนี้หน่อยนะครับนะทำอะไรไปบ้างอัปเดตจากคลิปก่อนหน่อยคลิปก่อนเป็นสีอะไร
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินทั้งคัน
สีน้ำเงินเป็นโครงไก่เลยครับ
อ๋อเหรออ๋ออันนี้เป็นทรงเชงแล้วอ่าทรงเชงเฟรมเต็ม
ถอดท้าย ครับ
นะครับนะเออนี่นะฮะเครื่องล่ะมีอัปเดตอะไรไหมทำมงทำใหม่มีไหม
เปลี่ยนเสื้อลูกใหม่ครับ
อืมอันเก่ามันเขาเรียกว่ามันสึกหรอแล้ว
อัพใหม่ มันหลวมนะครับ
มันหลวมแล้วนะครับนะก็ธรรมดาแหละเนาะของมันเคยใช้งานเนาะแรกๆมันก็ฟิตนะเนาะเราพูดถึงลูกสูบไหมเนี่ยกับเสื้อสูบ
ใช่พี่ พูดถึงลูกสูบครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็แรกๆมันก็ฟิตก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
ใช่ไหม ลูกสูบกับเสื้อสูบ
ครับผม
เนาะที่มันฟิตอะเนาะ
ครับ
พอใช้งานไปปุ๊บมันก็หลวมเนาะ
ใช่พี่
เสื้อกับลูกสูบใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ โอเคย้ำได้ดีมากเอามาดูหน่อยมาดูหน่อยมาเรื่อยๆมาฝั่งนี้หน่อยนะครับนะมาดูมาเจาะเครื่องกันหน่อยนะครับนะนิดนึงโอ้โหนี่นะครับคือไม่ต้องพูดถึงสภาพนะครับคือคือทางที่เรามา
ใช้งานหนักครับใช้งานหนัก
เออแล้วก็ ประกอบกับทางเขาแบบเขาทำทางเนาะเด็ด
ใช่ครับ
เออสภาพมันเลยเป็นแบบนี้นะครับนะพวกฝาพวกอะไรก็เดิมจากคลิปเก่าเลยไหม
ครับแต่มีนี่พ่นใหม่ครับ
ไหนไหน
แข็ง
เอาไม่เอาเหลืองน้ำเงินแล้วเหรอลูกพี่
ไม่เอาแล้วครับ
เบื่อแล้ว <laughs> มีแผนจะทำอะไรใหม่ไหม
ซื้อชุดเฟรม แอล อี ดี จะแปลง แอล อี ดี ครับ
อ๋อแปลง แอล อี ดี แต่ยังเป็นทรงเชงเหมือนเดิมไหม
เป็นทรงเชงครับ
เหรอคันนี้สเต็ปอะไรเนี่ยบอกได้ไหมหรือจะหมกไว้
ห้าสามครับห้าสามร่างเดิม ไม่หมกครับ
เรือไอ้เรือไอ้
จริงๆพี่
<laughs> อ่าโอเคโอเคอ๋อดิวดิวดิวสเต็ปเดียวกันเขาชอบเขาชอบว่าพวกเราหมกเนาะ
ใช่พี่
บอกคนดูสิ
ห้าสามครับ
ร่างเดิม
ร่างเดิม
ข้อเบียงเบิกศูนย์
ใช่ครับ
นึกอยากกระตุกกระติกกระตุกกระตักดีเออใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเบิกศูนย์มา
ใช่ครับเบิกศูนย์เลย
เออ มีถอดก้งถอดก้างไปสลักบงสลักเบาอะไรงี้มีไหม
ไม่ครับเริ่มจากศูนย์เลยครับ
เดิมเดิม จากศูนย์เลย
ครับ
เออศูนย์มาไงใส่อย่างนั้น
ครับ
เออย้ำอีกทีห้าสาม
ห้าสามร่างเดิมครับ
เออ นี่ครับห้าสามร่างเดิมนะครับเนี่ยเขาจะบอกจะบอกว่าคือส่วนมากก็จะใส่แบบเรือนพวกยี่แปดยี่เก้าไม่เกินนี้เนาะ
ครับ
เออถ้าขึ้นไป ซี บี คิดว่าห้าสามจะเป็นไงวะ work ไหมเคยใส่ไหมเรือน ซี บี
ไม่เคยครับ
ใช่ไหมส่วนมากก็จะใส่ประมาณยี่แปดยี่เก้าไม่เกินนี้เนาะถ้าเป็นห้าสามร่างเดิมเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ถ้าเรียน ซี บี น่าจะไม่ใช่ห้าสามครับ
เออเป็นไปได้อาจจะมีชักหรือว่าอาจจะแบบ
ใช่ครับ
ห้าทรงห้าสี่อะไรนี่ว่ากันไป
ครับ
เอออ่าโอเคประมาณนี้นะครับเรื่องของเครื่องยนต์พีเรสนะครับนะเออชุดสีเนี่ยอย่าบอกว่าเฮ็ดสีเอาเด้อหรือว่า
แมนแมนครับเฮดซี
ฮะพ่นสีใหม่เหรอ
ครับ
อย่าบอกสีป๋องแปงพร้อม
แมน
อุ้ยนี่ นี่ทุกคนนี่ฮะโอ้โหสีขาว เฟรมเดิมเลย
ครับ
พ่นสีใหม่
ใช่ครับ
เน้นงบประหยัด
ใช่ครับ
หมดไปเท่าไหร่ทั้งคัน
หมดไปสี่ร้อยครับ
สี่ร้อย <laughs> ได้ชุดสีใหม่ทั้งคันนะโคตรจ้าบเยดอเอ้ยแต่ผมชอบนะเอามีความคิดที่แบบเอาแบบสติกเกอร์ที่ไม่ตรงรุ่นเอามาติดให้มันแบบเป็นลวดลายที่มันแบบ balance กันอะนึกออกไหมเอ
ใช่
อนี่นะฮะอืมชุดหน้าโอ้โหนี่ ยางที่จะเป็นอ่าเขาเรียกว่ายาง slick เนาะอันนี้เขาเขาเรียกว่ากึ่ง slick นะครับนะทุกคนนะเออไม่ใช่ดอกยางหมดนะเขาเรียกยางกึ่ง slick เว้ยไอ้น้องเออรู้จักป่ะอ่าแล้วทำไมเจาะบางคนมาเยอะจังเลยวะพี่เดช
มันขูดครับแล้วล้อมันขูดมันต่ำครับ
อ๋อแสดงว่า
แล้วหลุดด้วยครับ
เหรอแบบผ่าผ่าครึ่งเลยไหมฉีกเลยไหมหรือว่าไม่ถึงกับฉีกแค่แบบมันมันบาดแล้วเราก็เลยต้องปาดหลบเฉยๆ
ครับ
อ๋อ หลบไปเยอะไหมคันนี้มีระยะยุบปะเนี่ย
มีอยู่ครับ
อ๋อกดกดกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ครับพี่
โอ้แต่ทรงหล่อมาก อันนี้เรากดบังโคลนเพิ่มไหม หรือว่าเป็นทรงทรงเดิม
ทรงเดิมเลยครับ
อืมตัดแผงคอเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ่านี่นะฮะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะ อ่าโอเคเออแต่ดีแล้วพี่ว่านะมีระยะยุบขี่สบายกว่า
ใช่ครับปลอดภัยครับ
ใช่ไหม เคยเคยแบบโหลดจำปอกไหม
เคยครับ
มันเป็นยังไง
ลงคลองครับ
<laughs> จริงเหรอ
จริงครับ
เฮ้ยอีดีป่ะเนี่ย
มีแผลด้วยครับ
อะไรอ๋ออ๋อเหรอแกล้งเกียงให้บ้างได้ป่ะ
ครับ บ่ได้ครับ
<laughs> บอลเลนบอลเลนบอลเลน
เขาเห็นอนาคอนดา
เขาจะเห็นอนาคอนดาเย็ดอ๋อที่พันอยู่นี่ไม่ใช่เข็มขัดใช่ไหมเย็ดเอานาอนาคอนดาพันพันพันเอวอยู่
ครับ
<laughs> เอาดูช่วงหลังหน่อยนะครับนะอันนี้ก็จากคลิปก่อนเลยอะชุดสีก็จากคลิปก่อนเพียงแค่ว่าแบบทำสีใหม่อันนี้ก็หาเก็บเอาแถวอ่าฟองทองมี
ใช่ครับ
เออมีทุกอย่าง
ใช่
เออมีทุกอย่างนะไปคุยเอานะเอาพูดเหมือนขยะเลยว่ะโอ้
ครับ
ไปหาเอาอะไรเขาเยอะเออคือต้องบอกอ่าคนดูอย่างนี้นะครับใครที่เข้าไม่ถึงอ่า signature layer custom on the rock ก็ขออภัยด้วยนะครับนะคือ จะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าคนไม่ชอบอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะครับนะไม่ว่ากันนะครับความคิดมันก็แตกต่างกันไปอ่ะเนาะอืมโครงสีน้ำเงินจากคลิปก่อนก็จะเป็นสีกระป๋องไหม
สีกระป๋องครับ
ใช่ไหม
ครับ
หมดค่าทำโครงมาเท่าไหร่พ่นสีพ่นสี
หมดไป ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียว
ครับ
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
สีป๋องเดียวเลยครับ
เอาบ่มีละกล่องละเกอบ่มีแบบร่องพื้นยังสิบ่
พ่นป๋องเดียว ไม่มีครับ
โบ๊ะบ้าจบเลยป๋องเดียวสอดแจ้ง
ใช่ครับ
แล้ว
แล้วครับ
โอ้โหของแท้ว่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เอารถลงหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าศักยภาพของอ่าพอดหลักร้อยใช่ไหมพอดหลักร้อยไหม
หลักร้อยครับ
เออลองกดหน่อยลองกดหน่อย นี่ฮะ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงแถมมาให้ด้วยนะครับนะโดยที่คนซื้อไม่อยากจะได้ของแถมนี่เลยนะครับนะไอ้ที่นึง อันน่ะ อันน่ะโอเค เวลาอ่าทำอะไรกันสองคนก็อย่าอยู่เอาเอาบนรถเด้อ
ครับผม
โอเคนะไม่เอาเอากดกดแบบรัวๆดิกดแบบรัวๆดิกดแบบรัวๆดิ ใช่เลยใช่เลยใช่เลยเลสใช่เลยโอ้ยทรงหล่อทรงหล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงก่อนดูทรงก่อน ดูทรงก่อนดูทรงก่อน เยี่ยละ อ้ายยังจูนไอ้น้อง ดุมย่อเรียบร้อยล้อบันไซนะครับหลักร้อยแต่ใช้งานแบบโอ้โห
สองปีครับ
สองปี ล้อหลักร้อยใช้สองปีดุ้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค้อนทุบเอา
ใช่ครับ
อ่า
เพิ่งทุบมาเลยครับพี่
เอ้าจริงเหรอ
ใช่
ไอ้น้อง เหลื่อมใสปะสุดยอดงบประหยัดจริงๆ อ่า
ต้องใช้ให้คุ้มครับ
ต้องใช้ให้คุ้มนี่ดุ้งแล้วยังไม่เปลี่ยนนี่มันยังไม่คุ้มเหรอ
ใช่ครับ
เออไม่ไม่เป็นไรดุ้งนิดเดียวค้อนห่อแบบห้าองศาเอานั่นเสีย
แม่ครับ
ถูกไหม
ครับ
โอ้จ้าบจัดว่ะเออขี่ลำบากไหมทรงเชงบอกคนดูดิ
ไม่ลำบากครับ
เออเหรอ
ใช่ครับ
ชินละ
ครับ มันชินแล้วครับ
เบรกเบรกหน้ามีไหม
มีครับ
อ่าเบรกได้นะ
ครับ
โอเค ถ้าเบรกหน้าไม่พอ โอเค เป็นยางเหมือนกัน สามารถชะลอความเร็วได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าโอเค ก็คลิปนี้ก็อาจจะ เออสตาร์ทฟังเสียงไม่ได้เนาะพ่ออยู่ใกล้
ครับ
เนาะอ่าพ่ออยู่ใกล้เนาะอืมเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะก่อนปิดคลิปนะครับดูลายที่เขาเอ่อตัดแปะเอาเองนะครับนะนี่ของเว็บร้อยใช่ไหมเลด
ใช่พี่
เออ
ของเว็บร้อยอยู่บอก
เหรอแล้วมีเศษสติกเกอร์เหลือไหม
มีครับ
เหรอเอาไปติดคันอื่นละ
ยังไม่ติดพี่
อ๋อเหรอแล้วคันนั้นล่ะได้อย่าบอกว่าได้ของแจกเหมือนกันนั่นน่ะ จริงไหมนะ อ๋อแต่อันนี้ซื้อ อ๋อซื้อซื้อโอเคโอเคโอเคอ่ะโอเคประมาณนี้ขอบคุณพี่เลสด้วยเดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวไปหาฟองทองมีอีกทีนึง
โอเคครับ
เราไปป่ามันเราอีกเหมือนเดิม
ครับผม
เออทางสะดวกดีสีรอบตัดจังใดก็ได้เนาะฟังเนาะไม่มีผู้ใดแบบเอาแบบโป่งป่างมายิ่งเนาะ เออโอเค
ปลอดภัยครับปลอดภัย
แถวนั้นฟองคุมเออมีปัญหาบอกฟองได้ก็แค่ทายมาเอาคนละปัญหากันอ๋อโอเคโอเคขอบคุณพี่เลสด้วยนะครับผมนะ ไปแล้วครับผมอยากลดลงช่องมานะครับนะติดต่อมาได้นะจ๊ะอันนี้ก็เจอแบบเรียวๆก็จับถ่ายเลยนะ นะเนาะ
ครับ
ไม่ได้ทงไม่ได้ถามสุขภาพสักคำ
ไม่ได้ถามเลยครับ ผมกำลังจะถ่ายคลิปเลย
<laughs> อันนี้นะ โอเค ปัดชูวะ ว่านะเว้ย เว้ย ได้ ได้อันนี้ ว่ารถตัว รถตัวมัน สีชมพูแต่ว่ารถตัวไหม โธ่ เอารถตัวไพ่กระเป๋าสีเขียวพร้อมติวะแม่นบ่ อ๋อสีเหลืองแบบโอ้ตาบอดสีเราข่อยบาดเนี่ยโอ้ย
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก
แจ๋ว